รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บุญคุณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้นับเป็นปีที่เจ็ด โดยความเห็นพ้องต้องกันตามบริบทและอัตลักษณ์ของอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร สำหรับอำเภอกุดชุม ซึ่งเป็น
ทุนทางวัฒนธรรม สร้างคุณค่าทางสังคม ในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ขอขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ตลอดจนพี่น้องชาวกุดชุม และพี่น้องชาวจังหวัดยโสธร ที่ร่วมมือกันในการจัดงานครั้งนี้ ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้
สุดยอดนะครับนี่เปิดจริงเมื่อสักครู่
เปิดจริงแล้วนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ทดสอบ ครับในนามของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมครับนำโดยท่านนายอำเภอกุดชุม ครับหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมทุกทุกท่านทุกทุกคน
ครับ ครับขออนุญาต
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่าน พี่น้องชาวอำเภอกุดชุมของด้วย
ครับตอนนี้ก็ขยับเข้าหากันนะครับเพิ่มความอบอุ่นใน
จังหวะว่าได้แล้วครับ มีตั้งแต่ศีล
ความงอกงามแล้วก็มีผลผลิตที่ดีในปีต่อๆไปนะครับ ซึ่งเมื่อเสร็จจากพิธีทำบุญคูณลานแล้วนะครับชาวบ้านก็จะหุงข้าวหรือไก่ไปเลี้ยง
ขอแนะนำนางนันทิยาภูลทวี นายอำเภอกุดชุมครับ
บุญคูณลาน ของชาวอีสานแห่งกุดชุมเมืองยโสธร มาเถิดพี่น้องมาชมวิถีอีสานเชิญมาร่วมงาน
เราเปิดเต็มที่ยืนไหนยืนเลย
เมืองกุดชุม เดินทางคุณ ให้ไปเบิ่ง
เถิดเธอภาษาไม่ที่ทำดีเถิดน้อยพ่อหลวงแม่หลวงเจ้าเบา พ่อหลวงแม่หลวงเจ้าเบามันเป็นหวังเขาจะเที่ยวเบาดำนำดำนำอยากให้พ่อเพียงยังปักยังทอยังทองยังทองยังทองยังเที่ยวเบาอยู่ว่าซ้ำยังมาละทำมาถูกเขา